สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำนะครับ นี่ เป็นเหรียญ ยันนะครับ เหรียญยันดวงนะครับ ไม่มีชื่อบอกนะครับ นี่เหรียญนี้ไม่มีชื่อบอกเลยนะครับ ถ้าคนไม่เล่นพระก็ อาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะไม่รู้นะครับ หรือถ้าคนเล่นพระบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่ แบบนี้ เป็นเหรียญมีราคานะครับ มีราคาในท้องตลาดนะครับ นี่ เป็นเหรียญยันดวงหลวงพ่อพิณนะครับ หลวงพ่อพิณวัดอุบลนะครับ วัดอุบลวนารามนะครับ พี่ดูนะครับ จะมีแบบดวงเดียวและ3ดวงนะครับ แบบนี้ยันดวงใหญ่นะครับ หรือเรียก ดวงเดียวนะครับ นี่ เหรียญเขาจะเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ ทองแดงกระไหลทองนะครับ พี่ๆจดจำนะครับ จดจำหน้าเหรียญนะครับ หลังเหรียญนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เล่นไม่ยากนะครับ เล่นง่ายนะครับ อันนี้กระไหลก็หลุดตามสภาพนะครับ นี่พี่ดู พื้นเหรียญนะครับ เป็นกระไหลเก่าๆได้อายุนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ พระเครื่องนะครับ ถ้าคนดูกระไหลเป็นนะครับ มองกระไหลออกนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่านกระไหลออกนี่ไม่ยากนะครับ ดูสามารถดู เก๊แท้ได้เลยนะครับ นี่ หูเจาะก็เป็นบานะครับ หูเจาะไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับ บ่าปิ้น มีรอยปิ้นนะครับ ขอบปิ้นแบบนี้นะครับ โอกาสแท้สูงนะครับ ดูความคมนะครับ เห็นไหมครับ ยันนะครับ คมนะครับ พื้นผิวเหรียญ เนื้อเหรียญโลหะ เนื้อโลหะ เป็นเนื้อโลหะได้อายุนะครับ เก่าได้อายุนะครับ นี่ ขอบตัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบตัดนะครับ เป็นขอบตัดยุคเก่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดพระนี้น่าจะสร้างประมาณปี 2500 นะครับ ขอบตัดยุคเก่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขอบตัดต้องแบบนี้เลยนะครับ เป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ดูอีกข้างนะครับ นี่ ขอบตัดถ้าเป็นฟันอย่างนี้แท้เลยนะครับ ขอบตัดหยาบๆแบบนี้แท้เลยนะครับ แบบนี้หลายๆพันรับเช่านะครับ หลายๆพันรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ